สวัสดีค่ะ ชื่อมุกนะคะ มาจากคริสตจักรแม่น้ำแห่งความโปรดปราน ก็จะมาเป็นคำพยานชีวิตเกี่ยวกับการรักษาโรคลมชักค่ะ ก็ก่อนที่มุกจะมารู้จักพระเจ้านะคะ มุกก็มีโรคประจำตัวเป็นโรคลมชักเป็นตั้งแต่อนุบาล ก็แม่ได้พาไปรักษา หมอคลินิกสระแก้ว ให้กินยาสองปีครึ่ง แต่ว่ามุกก็กินแต่ว่าก็ไม่หาย ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงส่งนาตุกตามาบอกประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าว่าพระเจ้าแสนดี พระเจ้าทรงรักษาโรคให้หายได้ ทำให้มุกกับแม่ได้รู้จักพระเจ้า วันนั้นก็ได้ไปโบสถ์ของพระเจ้า พ่อกาลเกตพ่อของนาตุกตาที่เป็นผู้รับใช้อยู่ ชื่อคริสตจักรแม่น้ำแห่งความโปรดปราน วันนั้นเป็นวันศุกร์ก็เป็นวันที่ Pastor โน้ตกับอาจารย์ลุงได้มาวันนั้นมุกกับแม่ก็เลยได้ตัดสินใจที่รับบัพติศมาค่ะ ก็หลังจากรับบัพติศมาแล้วนะคะ มุกก็เริ่มมุกกับแม่ก็เริ่มติดตามพระเจ้าไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ไม่ขาด แล้วก็รู้จักน้ำพระทัยของพระองค์มากยิ่งขึ้น เพราะว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเราทุกเวลา แล้วพระองค์ได้ทรงทำการอัศจรรย์กับมุกคือการรักษาโรคลมชักให้หาย ก็ตอนที่มุกรู้จักพระเจ้ามุกก็รักษาอยู่โรงพยาบาลรามคำแหงนะคะ ก็หมอแนะนำให้กินยาห้าปี แต่มุกกินได้แค่สามปี เพราะว่าเศรษฐกิจก็แย่ก็ไม่มีตังค์ซื้อยา ตอนนั้นยาเหลือแผงสุดท้ายแล้ว พอกินหมดแผงนั้น เปิดมาอีกวันนึง มาเจอยาแผงนึง เอ้า กินหมดไปแล้วนี่ ก็เลยคิดว่ายานั้นน่ะมาจากพระเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้า แต่ตอนนั้นมุกก็ยังอธิษฐานไม่เป็น แม่ก็เลยอธิษฐานด้วยความเชื่อว่าถ้าลูกสาวของลูกกินยาหมดแผงนี้แล้วจะหาย มุกก็เชื่อว่ามุกอะหาย ก็คนที่เป็นโรคลมชักนะคะ ที่แบบว่าตกใจหรือได้ยินเสียงดนตรีดังๆ หัวใจก็จะสั่นแบบแรงๆ เหมือนเราเดินแบบไม่หยุด แต่พระเจ้าได้ทรงสำแดงให้เรารู้ ก็คือตอนนั้นมุกแบบไปเจอแบบสิ่งที่ตกใจหรือเสียงดังอะหัวใจของมุกอะไม่สั่นอีกเลย เหมือนพระเจ้าตรัสกับบอกเราว่าโรคที่เจ้าเป็นอยู่เจ้าได้หายแล้ว ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ไม่เพียงแต่จะรักษาโรคเท่านั้น พระองค์ยังทรงเติมสติปัญญาและเสริมกำลังของมุก ซึ่งตอนนั้นมุกเรียนก็ไม่รู้เรื่อง เรียนไม่ทันเพื่อนบางทีก็ร้องไห้ <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้คนบาปอย่างมุกและแม่ได้รับความรักเมตตาจากพระองค์ และพระองค์ตอนนี้ก็พระองค์ได้เติมทุกสิ่งทุกอย่างที่ขาดหายไปให้มุกกับแม่ให้เต็มล้นด้วยพระพร วันนี้ก็มีแบบสันติสุขในใจมาก ทุกวันก็มีแต่พระเจ้า ก็ขอบคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน